มีอาการปวดชา ยันแบบมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่าก็ไปตะเวนรักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันไม่หายอ่ะอาการอย่างนี้มันไม่หายสักทีก็หมดเงินไปเยอะ จนเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ลูกก็เลยบอกให้แม่หยุดพัก ออกมาพักผ่อน ก็เลยมาเจอเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทาน ผลิตภัณฑ์ ดีบูน ของเขา พอดิฉันลองกินไปได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ย มันชาแล้วแบบมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลำดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้มันก็เหยียดขาได้คือเหยียดขาได้สุดแล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปั๊บปั๊บที่หัวเข่าคือหลังที่ชามันก็หาย
ปวดนอนอยู่เป็นเดือนปวดมากนอนไม่หลับกลางคืนนี่นอนไม่หลับเลยปวดมากกลางคืนแต่กลางวันนี่ก็ปวดแต่ไม่มากเท่ากลางคืน ข้างหลังมาถึงคอช่วงขานี่มันจะชามากเลย ชาแล้วมันไม่รู้สึกลุกไม่ขึ้นลุกไปไหนไม่ได้เลยต้องนอนอีกหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม มันเคลื่อนหมอบอกว่า สงสัยจะผ่า
ทานไปได้นานแค่ไหนถึงเริ่มอาการดีขึ้น
ประมาณก็7 วัน
อาการดีขึ้นนี่ดีขึ้นยังไงคะ
ดีขึ้นมากเลยไม่ปวดแล้ว
ไปไหนมาไหนได้ไหมคะ
ไม่เจ็บได้ไปตลาดได้อะไรได้หมด
มีคืนหนึ่งผมปวดหัวเข่า ไม่ไหวมันปวดลงสันหลังด้วยอันนี้จึงว่าผมก็ไปหาหมอหมอบอกหัวเข่าเสื่อม ก็ให้ยามาก็มันก็ ไม่หายก็ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินลงกินดีบูนดีบูน ว่าเขาดีจริงๆผมว่าลองกินได้ประมาณ2 อาทิตย์ ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยา ก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลย